สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งคำสอน นอบน้อมแด่พระสงฆ์อริยสงฆ์ ค่ำคืนนี้ ขอถวายความเคารพท่านเจ้าอธิการอารักษ์ญาณธรรมโม เจ้าคณะตำบลแม่ลานก็ ท่านอาจารย์พระมหากาชาติกัลยาณธรรมโม ประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลแม่ลานก็ ท่านอาจารย์พระจันทร์เขมปัญโย เจ้าสำนักสงฆ์ห้วยทรายขาว คุณโสพลมีมั่งนายกองค์การบริหารมีมั่งก็ว่ามีมั่งเขียนนี่เด้อ
มีมัง
มีมังเนาะ ถ้ามันอ่านผิดสุมาเด้อ <laughs> นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ลาน นายอุดมเชียงยศนายกเทศมนตรีก็ วันนี้ธรรมภาพได้รับนิมนต์มาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา โครงการธรรมสัญจรของคณะสงฆ์ตำบลแม่ลานก็ บรรดาญาติโยมทั้งหลายเปิ้นนิมนต์ไว้หลายเดือนแล้ว อาจารย์เจ้าคณะตำบลท่านเจ้าอธิการอารักษ์โทรไปนิมนต์ ธรรมภาพก็รับโทรศัพท์ ท่านอาจารย์มหา ขอนิมนต์ท่านอาจารย์มาเทศน์ที่วัดห้วยทรายขาววันที่10 กันยายนกำรู้ เขาก็ว่าท่านอาจารย์จะใส่เท่าใด <laughs> ท่านอาจารย์ก็เลยถามเขาว่าแล้วทุกที่มหาจะคิดเท่าใดวะเนี่ยยังเขาเป็นนักร้องแต่ เอากันเลยว่าคิดเป็นกิโลป่ะเนาะ ผู้เล่นเปิดไปวันนี้ก็ได้รับนิมนต์มาก่อนอื่นญาติโยมทั้งหลาย ศรัทธาพี่น้องที่นั่งอยู่ในวิหารเนี่ยรวมถึงคนเฒ่าคนแก่ทั้งหลายเอามือลงเตอะเขายังหนุ่มยังน้อยอยู่เนาะ ค่อยอดค่อยฟังไปไหวเมินก็ได้ มันจะปวดแขนใจอย่างนั้นการฟังธรรมนี่นะญาติโยมเวลาเขาเทศน์เขาขอยาก พี่น้องญาติโยมทั้งหลายเขาไปเทศน์หลายที่หลายต่าง แต่คืนก็ไปเทศน์วันนี้ก็ไปเทศน์แทบจะทุกสิ่งแทบจะทุกวัน หลายที่หลายทางมันบ่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเวลาธรรมภาพเทศน์เนี่ยพอบิณฑบาตญาติโยมทั้งหลายจะไปอู้กันฟังผู้เจ้าเทศน์เอาเนื้อหาสาระไปใจ เนอะวันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลแก่บรรดาญาติโยมที่ได้ฟังผู้เจ้าตัวนี้ มาให้บดีบ่เคยมาเทศน์เมืองนี้กับเตื้อเพราะเปิ้นบนิมนต์ วันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง การได้ฟังธรรมนี้เป็นมงคลเน้อญาติโยม